โอเคครับวันนี้มิกกี้เนี่ยเขาก็ให้ของมานะครับ เป็นของที่เยอะอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าวันนี้ไปหาเขานั่นเองนะ มาดูซิว่าวันนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะ จัดใส่ให้เยอะอยู่นะ เป็นเขาบอกว่าเป็นของขวัญครบรอบวันที่คบกันนั่นแหละนะ วันครบรอบนะ <coughs> เฮ้ย มันแกะยากจังวะ ฟูคูมันคือคัมภีร์ไบเบิลครับ <laughs> มันคือคัมภีร์ไบเบิลนะวางไว้ตรงนั้นหนึ่งชิ้น ตรงนี้อีกหนึ่งชิ้น อ่ะเอ้ยเปิดดูกันที่ว่าในนี้มีอะไรนะครับ เขาให้อะไรมาบ้างวะเนี่ย อย่างแรกเลยอ้าวเฮียมีพัดมาก่อนเลย เขาให้อะไรเขามาวะ สงสัยผมบอกเขาผมเป็นคนขี้ร้อนนั่นเอง สงสัยให้มาเอาวางไว้ อันที่สองนะ อะไรวะ ตรงนี้เหรอ ขอหนังไทยเด็ดๆมีไหมทุยไม่ใช่ <coughs> นี่ <laughs> กูไม่ได้เป็นผู้หญิงไงเนี่ยเขาให้มานะเพราะเขาถามว่าชอบไหมบอกชอบเขาให้มานะ <coughs> Roller Coaster ไม่ใช่ อ่ะก็เอ้ยอะไรวะหนักๆไอ้ยะน่าจะเป็นบ้องกัญชา ไม่ใช่ แล้วก็ <coughs> หมดยังวะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนี่ก็คือนี่ครับโอ้โหชอบมากไอตัวจากเรื่องอะไรสักอย่างนะของหนังจีนหนังญี่ปุ่นเนี่ยแหละนะชอบมากตัวนี้นะโอเค <coughs> แต่ไม่เข้าใจอะทำไมต้องเป็นอันนี้ครับนี่ Brother Complex เออน่าจะได้เห็นหน้าไปแล้วนะเมื่อกี้แต่ผมอยากรู้มากในนี้มันมีอะไรเขาห่อไว้ให้เป็นอะไรที่เป็นการห่อที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วนะแกะก่อน เอ้ย เอ้ย มันด้านหัวอยู่ตรงไหนวะ นี่ นี่ ด้านหัวอยู่ตรงนี้ จะแกะสองมือไงดีวะเนี่ย เอ้ย เขาบอกอย่าให้หกครับ เพราะเขาจัดดีแล้วฮะ แต่กูเขย่าไปแล้วแหละประเด็น นะ โอ๊ย ลำบากกูแกะอีก อะโถ ให้ตายเถอะ อ่ะ แปะ เป็นการห่อของขวัญที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วครับ ไม่เคยมีใครห่อได้ขนาดนี้นะครับ เช็ด นี่ครับ นี่ครับ มันคือกระดาษดาวนะผม ที่เขาพับเองนะ โฟกัสหน่อยดิ โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อยสิเฮ้ย นี่ครับ คือเขาเคยบอกผมว่าเขา ที่ผมถามว่าทุกวันนี้เขาทำอะไร เขาบอกเขาพับดาวนะ ผมก็เพิ่งรู้ว่าเขาจะทำให้ผมนะครับ เขาบอกว่า 100 ดวงอยู่ในนี้นะครับ เออ เป็นดาว 100 ดวงครับ พบกับสิ่งที่เขาเขียนไว้นะครับ โฟกัสหน่อยดิเฮ้ย โฟกัสหน่อย โฟกัสยังไงวะ นี่ครับ รักพี่นนท์มากนะ คบกันมาได้ 2 ปีครึ่งแล้ว ดีใจนะ ถึงจะทะเลาะกันบ่อยก็เถอะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ว่ะ เออ <coughs> ต้องขอขอบคุณมิกกี้มากนะผม แล้วก็คบกันมาได้ 2 ปีนะ ก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับ แต่มีแต่เขาให้เนี่ยแหละ แต่ผมก็ไม่มีอะไรจะให้เขานะครับ ก็ขอเป็นแฟนที่ดีตลอดไปอย่างนี้ดีกว่านะผม ไป ได้เวลาวางครับผม นี่ก็คือสิ่งที่เขาพับห่อมาให้นะ เอ้ย เปลืองกระดาษเลย เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ใช้ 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 ถุงนี้ก็ยัดไว้ข้างๆครับ เราจะเอาของทุกอย่างไปเก็บนะ เริ่มจาก โอ้โห มันเยอะมากอะ ขนไปหมดเลยทีเดียวได้ไหมเนี่ย แต่นี้ผมจะเอาไว้อันนี้ อันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยว นี่ครับ วางไว้ข้างๆโต๊ะคอมนะ แล้วก็ ตุ๊กตา หนังสือวายนิด โอเค พัด ตุ๊กตา ก็ตุ๊กตาอีกนะ แก้วน้ำเด้อ กระเศษเงินอีกนิดหน่อย อ่ะ ตุ๊กตานี้ผมก็จะ <coughs> ห้อยไว้ มันห้อยได้ปะวะ ไม่น่าวะ แป๊บนึงครับ อุ้ย เหี้ย ไมค์หล่น ไมค์หล่น เออ นี่ครับ นี่คือตุ๊กตาตัวเก่าที่เขาเคยให้มานะ มันมีพวงกุญแจอยู่ ผมก็ นี่ครับ นี่ครับ เป็นมิกกี้เมาส์นะ ข้างหลังนี่เปิดได้นะครับ ผมก็จะแขวนไว้กับตัวเก่านะ <coughs> แขวนไว้ <coughs> สองตัวเนี่ย สรุปเป็นเจ้าตัวนี้นะ เอาไว้ไหนดีวะ เอา ใครมันทะเลาะกันนอกบ้านวะเนี่ย เฮ้ย ไอตัวนี้เนี่ยผมจะเอาไว้ เอาไว้ไหนดีวะ นี่อ่ะ บน CPU นี่ โอ้ย ช็อต <laughs> ช็อตนิ้ว โอเค ก็ต้องขอตัวดูขี้ฝุ่นก่อนนะ ทุย ไม่ใช่ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม โอเค มีแค่นี้แหละ อ้าว ใครทักมาวะ ช่างมัน ยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แอปจะปิดลงโดยอัตโนมัติ โอเค โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ